หลังเกมครับเป็นไงบ้างวันนี้
ครับ ครับผมก็รู้สึกดีใจครับผมที่เก็บชนะในรายการใหญ่ได้ครับผม
เราบรรยากาศบนเวทีโดนจังหวะนั้นเข้าไปเป็นไงตั้งแต่น่าจะยกแรกเลยไหมโดนเจาะยาง
ใช่ครับโดนต่อยางยกแรกแล้วมันรู้สึกเสียวๆที่ที่หน้าแข้งครับผม
อืม คือโดนแล้วแบบมีอาการตั้งแต่ยกแรกเลย
ครับผม
หนักไหมเขาเตะไหมเขาเตะมาโดนเตะที
ครับเตะเตะแรงอยู่ครับเตะแรงหนักมากเลย
เดี๋ยวก่อนเราโดนเนี่ยรู้สึกแรกๆเลยเขาก็เน้นเหมือนเน้นจะเจาะยางเราอะ
ใช่ครับใช่
จังหวะที่เขาเจาะยางเขาเขาเจาะบริเวณไหนครับระหว่าง ระหว่างแบบ
ช่วงช่วงหัวเข่าลงไปครับช่วงหน้าแข้งครับ
เป็นน่องใช่ไหมเป็นเป็นน่องหน้าน่องใช่ไหม
ครับผมใช่ใช่ครับหน้า
อ๋อครับครับ ก็คือเจาะไปเลย
ครับผม
โดนอีก เจ็บเริ่มเจ็บนะสักทีเท่าไหร่
น่าจะครั้งที่สองครับรู้สึกเจ็บเจ็บมาก <laughs> มันแป๊บแป๊บมันเหมือนช็อตอะมันช็อตตัดขามันมันมันจะยั้งยั้งไม่ได้อะ
เหรอ อันนี้สุริยันเล็กก็โทษขอโทษ
เอาแล้ว
สุริยันเล็กจำได้ไหมว่าธานท์ซินเนี่ยเคยเคยน็อกมวยไทยมาแล้ว
ครับผมก็รู้ว่า
ไปน็อกไทยเนาะ
ใช่ครับน้องน้องไทยครับ
เออเหมือนเหมือนไทยน่าจะโดนประมาณนี้เลยนะครับ
ครับผมใช่
เหมือนโอ้โหหนักมาก
ครับผม
ครับ
ในใจตอนนั้นที่โดน คิดยังไงบ้างหลังจากที่เรารู้สึกว่าเจ็บขาแล้วแก้เกมยังไงในใจตอนนั้น
ก็รู้สึกว่าต้องอดทนครับเพราะว่าเข้ามากว่าจะเข้ามาต่อยในรายการใหญ่กว่าจะเข้ามาได้ก็ลำบากครับก็ ก็ต้องอดทนครับผมครับผม
ต่อยอดนะที่เราบอกว่ามีโอกาสเข้ามาต่อยในวันใหญ่แล้ว ช่วยเราไปเรื่องของตัวการทำหนักของเราเนี่ยมันมันเกิดอะไรมันต่างยังไงกับการที่เราต่อยวันลุมพินีไม่เคยมีปัญหาเลยใช่ไหมที่ต่อยวันลุมพินีมาเรื่องค่าน้ำ
ใช่ครับผม ผมต่อยวาลุมพินีเก้าครั้งก็ไม่มีปัญหาเรื่องค่าน้ำสักทีครับมาครั้งนี้ไม่รู้เป็นไรค่าน้ำไม่ผ่านทั้งสองรอบครับแล้วก็ตกตาชั่งเลยครับ
เดี๋ยวนิดหนึ่งที่เราถามอย่างกรณีตอนตอนชั่งน้ำหนักนะครั้งแรกเนี่ยเราชั่งเราเราวัดค่าน้ำก่อนซึ่งค่าน้ำเนี่ยมันไม่ผ่านแต่ครั้งนี้เขาเขาเหมือนกับให้เราทดสอบน้ำหนัก
ครับผม ไม่ผ่าน
ทดสอบน้ำหนักได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
รอบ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 ที่ค่าน้ำผ่านใช่ไหมครับ
รอบที่รอบที่ก่อนหน้า
ไม่รอบที่ไม่ผ่าน
ครั้งครั้งแรกเลยค่าน้ำไม่ผ่านเลยที่คุณไม่ผ่านเลยคุณไปทดสอบน้ำหนักคุณได้เท่าไหร่ครับ
ครับ น้ำหนักก่อนค่าน้ำไม่ผ่านรอบแรกผมชั่งได้ร้อยสามสิบสามเท่าไหร่นี่แหละมันมันมันขาดอยู่ครับน้ำน้ำหนักขาดอยู่
น้ำหนักขาดด้วยเพราะมันต่อยร้อยสามสี่เนาะ
น้ำหนักขาด ใช่ครับ แล้วก็ผมก็กินน้ำกินน้ำเข้าไปเยอะห้าหกขวด
ครับ
กินมาประมาณสองโลเกือบสองโลครึ่งนะครับ
ครับ
กินกินมาแล้วก็ก็ไปชั่งเออไปวิ่งทำหนักใหม่ มาอีกรอบก็ ค่าน้ำก็ไม่ผ่านยังยังไม่ผ่านเหมือนเดิมครับแต่แต่น้ำหนักก็ก็ผ่านขาดอยู่ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ครับเท่าไหร่
น้ำหนักรอบรอบที่สองได้ร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าครับขาด
คือน้ำหนักมันน้อยกว่าเดิมด้วย
ครับผม
มันน้อยกว่าเดิมด้วยแต่ปัญหามันอยู่ที่ค่าน้ำมันเนาะ
ครับค่าน้ำไม่ผ่าน
นี่ถ้าเราบอกว่าน้ำหนักที่ต่อยประกาศ catchweight ที่ต่อยคือเป็นน้ำหนักที่เรากินเป็นน้ำกินน้ำไปล้วนเลยนะ
ใช่ครับอืมไม่ได้กินอะไรกินแต่น้ำอย่างเดียว
แล้วคราวนี้ถ้าเกิดมันจะแบบเราจะต่อยในรายการหลักหรือรายการใหญ่ต่อไปเนี่ยมันจะต้อง ต้องมีปัญหาต้องต้องแก้ปัญหาข้อนี้ยังไงครับ
ครับผมใช่ครับต้องต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ครับ
มันมันมีแผนแก้หรือยังครับ
ก็ต้องศึกษานี่ครับ ก็พยายามคุมเรื่องอาหารการกินด้วยครับผม ครับ
งั้นผมขอถามย้อนกลับไปถึงเกมการชก
ครับผม
ในคุณภาพต่อจังหวะที่เราได้นับมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ ก็โดน น่าจะโดนหมัดหัวนี่ที่นับแรกมั้งครับ
ครับ
ที่ว่า ครับผม ก็ ก็โดนอยู่ครับ
เราแต่แต่เราก็โดน
ผม ผมน่าจะโดนเข่าลอยลูกหนึ่งเป็นนั่นเหมือนกัน ที่ ที่ผมโดนเตะขาแล้วผมถลามา
แล้วเขาก็เข่าลอย
ครับผม
โดนตรงไหนโดนบริเวณไหนครับ
น่า น่าจะโดนแถบ แถบนี้แหละครับ
โอ้เป็นไงครับ
ก็ ก็นิดนึงครับผม ก็ก็นิดนึงครับ
อันนิดนึง แต่ตอนนั้นพูดถึงเราได้นับแรกเราเริ่มแบบมีความมั่นใจอะไรไหมครับว่าเราเราจะกลับมาได้
ครับ ครับผมคิดว่ามันมั่นใจครับที่ว่าน่าจะเอาเขาลงได้ เพราะว่าโดน โดนหมัดเราแล้วครับ น่า น่าจะ จะ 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 จะยังฟื้นไม่ทันนะครับ
อืมสองสามเป็นไงครับไอ้หลังจากนั้นสองกับสามเป็นไงครับมันเป็นเกมเป็นไงบ้างที่เราต่อ
ครับผมก็ ก็ได้จังหวะมี เราก็มีโอกาสได้เลือกออกอยู่ครับ
อืมได้เลือกออกเขาเขาเราเห็นสัญลักษณ์หรือเห็นอาการอะไรในตัวเขาครับเราถึงเราถึงคิดว่ามันน่าจะปิดไม้ได้แล้ว
หน้าเขาน่าจะออกอาการมั้งครับ เพราะว่าโดน โดนหมัดนับแรกเป็นหน้า หน้าออก ยังไม่ ยังไม่ ยังหน้า หน้าแกยัง ยังไม่ฟื้นน่ะครับผม ยัง ยัง ยังไม่ฟื้นมาเท่าไหร่ครับ
เหมือนเขามีอาการจากนับแรก
ใช่ครับ
อันนี้พวกแบบเรื่องสภาพร่างกายอะไรมีผลไหมครับของเขานะพูดถึงของเขามีผลไหมว่าแบบเหมือนโหยไหมหรือว่าเป็นมวยอย่างที่เรารู้พม่าก็จะแรงแรงแรงต้นๆนะนะ
ครับผม
ท้ายๆก็เหมือนอาจจะแรงอาจจะไม่เท่าเดิมอย่างเงี้ยเขาเป็นอาการประมาณนี้หรือเปล่าครับ
ครับผม น่า น่าจะประมาณนี้ครับ
อืมไฟล์นี้เราชนะ
ครับผม
ตั้งเป้าไงต่อ
ครับ ก็ตั้งเป้าว่าจะพยายามไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก่อนชกครับ จะทำให้ดีเพื่อพัฒนาเข้าไปในรายการใหญ่ให้ได้ครับผม ครับผม
อืม
ครับ
เสียดายมากนะต้องห้ามเลย
ก็ เสียดายครับผม ทำ เสียดายก็ทำอะไรไม่ได้ครับ มันพลาดตั้งแต่แรกครับผม ครับ
อืมแต่คือ
คิดว่า คิดว่าถ้าได้เงินก้อนนี้มาจะเอาไปทำอะไรอะ
คิดว่าถ้า ถ้าได้มาผมก็คิดว่าจะส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้ให้ลูกครับ ส่วนหนึ่งก็จะเอาไว้ทำงานของตัวเองครับ ไอ้ผ่อนรถอะไรเงี้ยครับผม ครับ
รถตู้ป่ะกิจการ
ใช่รถรถตู้ครับ
ของเราเนาะรถตู้เนาะ
ครับผม
ยังไม่เลิก
ยังพี่ พี่ชายขับอยู่ครับ พี่ชายขับอยู่ครับ
ตั้งแต่ก่อนเข้า
อันนี้ผมย้อนกลับไปถามเรื่องเรื่องค่าน้ำต่ออันนี้
ครับ
พูดถึงเนี่ยตัวเราเองยังมั่นใจไหมครับว่าในพิกัดเนี้ยร้อยสามห้าร้อยสามสี่เนี่ยเรายังชกได้
ชก ชกได้ครับผม ปก ปกติผมก็ต่อย ร้อยสามสอง ร้อยสามสาม นะ แต่ครั้งนี้ก็ขึ้นมา ขึ้นมาเยอะอยู่ คือ คือขึ้นมา ร้อยสามสี่
อืม
แต่ แต่ติดค่าน้ำ <laughs> ไม่รู้เป็นไรครับ
ยังไม่คุ้น
ครับผม
ก็ต้องไปศึกษามาอีกเยอะเลยเนาะ
ครับผม
เหมือนกางเกงคุณเนี่ยกางเกงคุณสปอนเซอร์เยอะมากมันมันคืออะไรเนี่ย
เป็นไอ้ทางทีมงานของทั้งลูกศิษย์ที่อยู่ญี่ปุ่นนะครับ ทั้งผู้สนับสนุนที่อยู่ญี่ปุ่นครับผม และรวมทั้งกำนันทางทั้งค่ายด้วยครับ
อืม
ครับผม
อ๋อเหรอรู้สึกจะเป็นสปอนเซอร์ญี่ปุ่นหลายตัวเลยอันนี้ลูกศิษย์หาให้
ครับผม ครับผมใช่ครับ
เปิดเผยได้ไหมครับ โอเคงั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจเข้าใจครับผม
<laughs> ครับผม
นะแต่วันนี้นี่น่าเสียดายเนาะเรา
ครับ
เราใครถามอะไรไหม
อืม บรรยากาศวันนี้ที่เราต่อยรายการวันใหญ่เนาะคนมาดูเยอะมากมันต่างจากที่เราต่อยวันลุมพินีไงบ้าง
ก็ ต่างครับก็เสียงกระหึ่มมากเลยครับในในในสนามครับผม
ตื่นเต้นกว่าที่ต่อยวันลุมพินีไหม
ครับก็ก็ก็ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้น ครับผม
สุดท้าย
สุดท้ายครับผมฝากถึงแฟนๆครับที่เชียร์เราจนกระทั่งได้รับชัยชนะในครั้งนี้ครับ
ครับผมก็ก็ขอขอโทษรายการดีก่อนดีกว่าครับขอโทษรายการ onechampionship ด้วยครับที่ผมทำค่านามไม่ไม่ผ่านครับผมผมจะไม่ให้ทำผมจะไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับผมก็ขอบคุณแฟนมวยทุกคนครับที่ช่วยเชียร์ครับผมรวมไปถึงผู้สนับผู้สนับสนุนรวมไปทั้ง ชน กลุ่มชลชลบุรีโฟและก็โฟแบงค์ครับผมครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุนทุกคนครับผมครับ
มีอะไรอยากบอกธานซินไหมครับ
รวม ครับก็ ก็ทำเต็มที่แล้วครับ <laughs> ก็สู้ๆนะครับครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เสื้อเสื้อเสื้อสวย